宿せ光と火。
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครต่างๆกันให้มากขึ้นนะครับ ด้วยการพาไปรู้จักอุปนิสัยส่วนตัว ก็คือสิ่งที่ชอบและงานอดิเรกของเขาครับ เรามาเริ่มจากคนแรกนะครับกับ สาวน้อยจากตระกูลอุจิวะนะครับ อุจิวะซาราดะ ซาราดะนะครับมีงานอดิเรกก็คือการอ่านหนังสือ ซึ่งหนังสือที่เขาชอบอ่านเนี่ยก็จะเป็นจำพวกหนังสือประวัติศาสตร์และเรื่องลึกลับต่างๆครับ ส่วนอาหารที่เขาชอบเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เกี่ยวข้องหรือมีส่วนผสมของชาและใบชาครับ และอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือมะเขือเทศนะครับ ต่างกับซาสึเกะนะครับเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ซาสึเกะชอบกินนั่นเอง คนต่อมามิซึกิ งานอดิเรกของเขาก็คือการอ่านหนังสือจำพวกหนังสือข้อมูล การเล่นเกมพกพาและก็การเล่นการ์ดเกมนั่นเองครับ ส่วนอาหารที่ชอบก็คือไข่คน และอาหารที่ไม่ชอบก็จะเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อของสัตว์ที่มีเกล็ดนะครับ อูซึมากิโบรุโตะ งานอดิเรกก็คือเล่นเกมพกพาและเล่นการ์ดเกมนะครับ ส่วนอาหารที่ชอบเนี่ยก็คือเบอร์เกอร์ แต่สำหรับในข้อมูลของโบรูโตะเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ครบนะครับและข้อมูลเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ 100% นะครับ นาราชิกาเด อิเป็นเด็กที่ชอบการเล่นโชงินะครับหรือว่าหมากรุกญี่ปุ่นแบบเดียวกับพ่อของเขา และนอกจากการเล่นโชงินะครับเขายังชอบเล่นเกมและชอบนอนกลางวันอีกด้วยครับ อาหารที่เขาชอบมากก็คือซาชิมิ และน้ำที่สกัดมาจากมะเขือม่วงนะครับ ส่วนอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือผักโขม ยามานากะอิโนจิน หนุ่มน้อยจากตระกูลยามานากะนะครับ อิโนจินชอบการวาดรูปและระบายสีแบบเดียวกันกับพ่อของเขานะครับและยังชอบการเล่นเกมยิงปืนมุมมองบุคคลที่1หรือว่าเกม First Person Shooting นั่นเองครับ อาหารที่เขาชอบเนี่ยก็จะเป็นทาโกยากิและอาหารที่ประกอบด้วยชีส ส่วนอาหารที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็น พวกเนื้อมันๆหรือเนื้อติดมันครับ และเราก็มาที่คนสุดท้ายนะครับกับอากิมิจิโจโจ งานอดิเรกของโจโจนั้นก็คือการไปแข่งขันกินอาหารและดูละครดราม่าครับ อาหารที่ชอบก็คือทุกอย่างที่กินได้ และสิ่งที่ไม่ชอบก็คืออะไรก็ตามที่กินไม่ได้นะครับหรือก็คือไม่มีเลยนั่นเอง เอาละครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมลองพยายามหาข้อมูลคนอื่นๆแล้วแต่ก็ยังไม่มีนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่ๆมาเนี่ยผมจะรีบนำมาอัปเดตให้เลยนะครับผม ส่วนคำถามในวันนี้นะครับเริ่มจากคำถามแรกถามมาว่า ถ้าโบรูโตะเนี่ยโตขึ้นจะเก่งกว่านารูโตะไหมครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่ายังไงโบรูโตะก็ต้องเก่งกว่านารูโตะอย่างแน่นอนครับ เพราะขนาดตอนนี้เนี่ย ในขณะที่โบรูโตะอายุเท่าๆกับนารูโตะในสมัยก่อนนะครับก็มีความสามารถที่เก่งกว่าและยังสามารถใช้คาถาที่เก่งกว่าได้ครับ คำถามต่อมานะครับถามมาว่าอักษรบนหน้าผากของกาอาระเนี่ยมาจากไหน ในข้อมูลส่วนนี้นะครับก็ไม่ได้มีบอกมาชัดเจนครับว่ามาจากไหน แต่อักษรบนหน้าผากของกาอาระเนี่ยจะแปลว่ารักครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องหมายเตือนใจให้กับกาอาระนะครับให้รู้ว่ายังมีแม่ของเขาที่ให้ความรักความห่วงใยกับเขาอยู่นะครับ คำถามต่อมานะครับถามมาว่าถ้าโบรูโตะเนี่ยมีลูกกับซาราดะลูกที่เกิดมาจะมีเนตรอะไรบ้างครับ ผู้เขียนเคยบอกไว้นะครับว่าถ้าเกิดพ่อและแม่มีเนตรกันคนละอย่างนะครับ ลูกที่ออกมาเนี่ย ก็จะมีเนตรนั้นทั้งคู่เลยครับโดยตาข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนตรของฝั่งพ่อและอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเนตรของฝั่งแม่ครับ เอาละครับสำหรับในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถถามกันใต้คลิปนี้ได้นะครับและผมจะนำไปตอบในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ